ได้ยินเรื่องเงินเท่านั้นแหละถึงกับตาโต โอ้โห นางอยากรู้อยากทำมาก แม่มี YouTube อยู่แล้วนะลูกทำยังไงต่อแม่อยาก ถ้ายังอยากทำจริงๆ ก็จัดไป เราจะทำคลิปจากอะไรอะไรที่แม่รู้ ไม่เอาจะไปทำอะไรเรื่องของลุงตู้ เดือนที่แล้วเจ้ลงเรียนคอร์สหาตังค์จาก YouTube แล้วได้ข้อสรุปว่าใครๆก็น่าจะทำได้ เด็ก7ขวบหรือย่าวัยอายุ108 ปีก็ทำได้สบาย ได้รายได้ต่อปีเป็นล้านๆเลย เลยคิดว่าจะจริงจังทางสายนี้ ลงมือทำเต็มที่ไม่ปล่อยเวลาไปเฉยๆทำคลิปดีๆ ให้ประสบการณ์ผู้คนให้ได้ประโยชน์สูงสุดเลย ทุกคนจะได้ไม่ต้องลงเอยทางแย่ๆเหมือนที่เจ้เคยผ่านมาเผื่อใครกำลังหาทางช่วยในการเลือกหรือตัดสินใจคลิปเจ้อาจช่วยให้เห็นทางได้นะ อาจจะไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองให้เสียเวลา เจ้ตั้งใจทำคลิปออกมาให้คนได้เข้าถึงประสบการณ์ตรง แล้วก็คิดต่อยอดไปถึงแม่ แต่เขาก็แก่ แล้วก็ลืมๆหลงๆ แวบแรกที่คิดขึ้นมา แม่ไม่น่าไหวว่ะ สงสัยต้องปลง ลืมๆหลงๆ ทำไปก็คงเสียเวลา แต่ด้วยความที่เจ้เป็นคนที่ไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้น ใครจะบอกได้กันว่าเขาจะทำไม่ได้วะ ทุกสิ่งเป็นไปได้อยู่ที่ความมุ่งมั่นและศรัทธา เลยบอกแม่ว่าแม่เรามาหารายได้จาก YouTube กัน ได้ยินเรื่องเงินเท่านั้นแหละถึงกับตาโต โอ้โห นางอยากรู้อยากทำมาก แม่มี YouTube อยู่แล้วนะลูกทำยังไงต่อแม่อยากมีรถอยากต่อเติมบ้านใหญ่ๆให้เราอยู่กันสบายสบายฮัลโหลแม่ใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน ไม่ใช่จะประสบความสำเร็จกันได้ง่ายๆถ้าไม่ปรับ mindset วางแผนรับมือเพื่อไปถึงจุดหมายทำไป5คลิปแม่ก็เบื่อตาย แล้วก็เลิกทำเราต้องทำอย่างมีสติ คิดดูดิใครจะให้เงินแม่ง่ายๆแบบนั้น บางคนทำเป็นปียังไม่ได้แม้แต่เศษตังค์เพราะเขาไม่ค่อยศึกษาไม่ฟังว่าคนสำเร็จเขาทำยังไง เขาต้องลงคลิปสม่ำเสมอ ทุกวันห้ามเผลอลืมลงคลิปแม่จะทำได้ไหม ถ้าเราขาดความต่อเนื่อง YouTube ก็ไม่นับให้ ต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ ยืดเวลาไปหลายปีกว่าจะปัง ถ้ายอมรับได้แล้วว่าจะตั้งใจลงคลิป ไม่วอกแวกอุกอิกมีข้ออ้างอะไรแบบนั้น ตั้งใจไว้เลยว่าจะไม่หยุดถ้ายังไม่ปัง เพื่อรถเพื่อบ้านใหญ่ๆ จะไหวไหม ชั่งใจดู ถ้ายังอยากทำจริงๆ ก็จัดไป เราจะทำคลิปจากอะไรอะไรที่แม่รู้ ไม่เอา จะไปทำอะไรเรื่องของลุงตู้ เอาเรื่องอาหารเจที่แม่รู้แม่ชำนาญ จะได้ทำไปยาวๆ เหมือนว่าเถ้าแก่เก่ามาเผยแพร่สูตรอาหาร เอาความรู้อาหารเจต้นตำรับในตำนาน ถ่ายทอดผ่านวิธีทำบ้านๆทำได้กันทุกคน สูตรเด็ดเคล็ดลับที่แม่เริ่มจากศูนย์ทำยังไงให้เพิ่มพูนจนกำไรเหลือล้น ทำยังไงให้เปิดร้านได้หลายสาขาในมาเลเซียทั้งหมดทั้งมวลเป็นของตน สูตรอะไรทำให้คนหลั่งไหลมากิน แม่เอาจริงมากนะทุกคน วันเดียวเขียนเมนู 50 EP ได้โคตรหิน เดี๋ยวจะมาเล่าต่อ EP หน้า แม่ล้มลุกคลุกคลานยังไงกับ YouTube อะอย่างอิน คลิปต่อไปนางจะฟินหรือจะสู้ เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟัง จากใจ เจ้แยม